บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ อาจเพราะงานที่ทำไม่สำเร็จ ความผิดพลาดที่เผลอทำลงไป หรือคำพูดบางคำที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า จนเผลอเชื่อไปว่า เราไม่สำคัญ แต่ฉันอยากบอกคุณตรงนี้นะคะ ว่าคุณมีคุณค่าเสมอ แม้ในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบที่สุดก็ตาม ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เงื่อนไขของการมีคุณค่า คนที่คุณรักไม่ได้รักคุณเพราะคุณเก่งที่สุด หรือไม่เคยผิดพลาดเลย แต่รักคุณ เพราะคุณเป็นคุณในแบบที่ไม่มีใครเหมือน อย่าลืมนะคะ ว่าแม้วันที่คุณอ่อนแอ แม้วันที่คุณไม่มั่นใจ คุณก็ยังเป็นคนเดียวที่หัวใจใครบางคนต้องการ และโลกใบนี้โชคดีที่มีคุณอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในวันที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ ให้ลองหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า แม้วันนี้จะไม่สมบูรณ์ก็ตาม คุณจะเห็นว่าหัวใจของคุณอบอุ่นขึ้นกว่าที่คิดจริงๆ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า แค่รอยยิ้มเล็กๆ สามารถเปลี่ยนทั้งบรรยากาศได้ บางครั้ง รอยยิ้มที่คุณให้กับใคร อาจเป็นกำลังใจสำคัญที่เขาต้องการในวันนั้น อาจเป็นไฟเล็กๆ ที่ช่วยให้เขาลุกขึ้นสู้ต่อ แม้คุณจะไม่รู้ตัวก็ตาม รอยยิ้มของคุณไม่จำเป็นต้องสวยที่สุด ไม่จำเป็นต้องเป๊ะที่สุด มันมีค่า เพราะมันมาจากใจจริง และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น และอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองด้วยนะคะ เพราะในวันที่เราเหนื่อย หรือเจอเรื่องหนัก การที่เรายังยิ้มได้ให้กับหัวใจของตัวเอง นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้ลองมอบรอยยิ้มให้ใครสักคน มอบให้ตัวเอง และปล่อยให้รอยยิ้มเล็กๆนี้ ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกอ่อนโยนขึ้น